ขนมหม้อแกงเผือกมีส่วนผสมดังนี้นะคะ ไข่เป็ดหรือไข่ไก่นะคะ ประมาณ 1 ถ้วยตวง กะทิข้นๆ 2 ถ้วยตวงค่ะ น้ำตาลปี๊บเศษ3/4ถ้วย เผือกนึ่งสุกนะคะบดละเอียด เศษ3/4ถ้วยถึง 1 ถ้วยตวงนะคะ แป้งข้าวเจ้า 3 ช้อนโต๊ะ หอมซอยเจียวนะคะ ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมันสำหรับแต่งหน้าเล็กน้อยค่ะ วิธีทำนะคะ จะนำน้ำตาลแล้วก็เผือกมาขยำให้เข้ากันก่อน เราต้องการให้เผือกมีเนื้อละเอียดนะคะ ขยำจนส่วนที่เป็นเม็ดๆนี้หายไป เติมส่วนผสมของแป้งลงไปนะคะ ใส่ส่วนกะทิ แล้วก็ไข่นะคะ ใช้ใบเตยขยำนะคะให้เข้ากันค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ เราก็จะเทใส่ถาดที่เราเตรียมไว้นะคะ อาจจะเป็นถาดขนาดใหญ่หรือถาดเล็กนะคะ หยอดจนเต็มเลยค่ะ ค่ะ ส่วนผสมที่ได้นะคะ เราจะนำเข้าเตาอบนะคะ ซึ่งเราอบประมาณ 40 นาทีนะคะ ค่ะ เมื่ออบไปประมาณ 30 นาทีนะคะ เราก็จะนำหอมเจียวนะคะ โรยให้ทั่ว พร้อมกับน้ำมันที่เจียวหอมด้วยนะคะ เพราะต้องการให้ขนมของเรามีกลิ่นหอมของหอมเจียวนะคะ การเจียวหอมนะคะ เราจะต้องเจียวไม่ให้สีเข้มเกินไปนะคะ เพราะว่าเมื่อเรานำมาอบต่อสีของหอมเจียวก็จะเข้มขึ้นอีกนะคะ เพราะฉะนั้นการเจียวหอมจะต้องระวัง ต้องใช้ไฟอ่อน ส่วนหน้าเราก็ใช้น้ำมันราดลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อต้องการให้ผิวหน้าของขนมชุ่มนะคะ เราจะอบต่ออีก 10 นาทีนะคะค่ะ เมื่อเราอบอีก 10 นาทีนะคะ เราก็นำออกมา สีของมันก็จะเข้มขึ้นอีกเล็กน้อยนะคะ ค่ะ ขนมหม้อแกงนี้นะคะ เราสามารถที่จะทำเป็นขนมหวานที่ใช้รับประทานในบ้าน แล้วก็สามารถที่จะประกอบอาชีพได้นะคะ